ว้าวปีกกินนารีของแม่ก้อยค่ะโอ้โหกัดสีเข้มแบบทุกใบเลยค่ะโอ้โห ว้าวนารายณ์เรืองภพค่ะเพื่อนๆสะดือเขียวนะคะกระดูกก็เขียวนะคะเหมือนฮกหลงแต่นี่คือนารายณ์เรืองภพค่ะ
ว้าวฮกหลงค่ะเพื่อนๆจ๋านี่นี่คือฮกหลงนะคะไม่ใช่เรืองภพค่ะเพื่อนๆนี่โอ้โหสวยมาก
ว้าวกัดสีเร็วเต็มใบมากๆ
นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ว้าวอรุณสวัสดิ์ตอนเช้าค่ะเพื่อนๆทุกคนดูดูฟักทอง ติดดอกแล้วติดผลแล้วนะคะดอกไม่สลัดหรือร่วงค่ะเพื่อนๆแต่มีคุณมดมากวนค่ะเพื่อนๆค่ะฉีดพ่นสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆไล่มดไล่หนอนไล่แมลงกันแบบง่ายๆนะคะติดดอกแล้วดอกไม่สลัดหลุดร่วงง่ายค่ะเพื่อนๆว้าวกวนอิมค่ะเพื่อนๆจ๋านี่กวนอิมนะคะมีฮาร์ฟเลยค่ะเนี่ยก็คือครึ่งนึงเขียวครึ่งนึงขาวค่ะเพื่อนๆโอ้น้องแตกกอดีมากๆว้าวแต่ละแม่กุสุมาค่ะโอ้น้องงามมากๆเพื่อนๆดูโอ้โห
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับแบบง่ายๆเลยนะคะสูตรนี้เลยค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะแถมยังบำรุงพืชผักให้สวยนะคะกลับมาเขียวติดดอกออกผลอีกครั้งนะคะช่วงนี้นะคะฝนตกเยอะค่ะสลับกับร้อนนะคะจะทำให้ต้นไม้พืชผักของเพื่อนนะคะมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างแถมบางต้นนะคะเป็นมากๆค่ะเกิดอาการโรครากเน่าโคนเน่านะคะเพื่อนท่านไหนนะคะที่รักบอนสีนะคะปลายใบบอนสีค่ะจะมีอาการแบบปลายใบแบบไม่ไหม้หรือกลางใบนะจะเป็นจุดๆนะคะหรือเพื่อนท่านไหนนะคะหนูปลูกบอนสีค่ะแม่ก้อยบอนสีของหนูค่ะไม่โตเลยค่ะแม่ก้อยแถมบอนสีนะคะสียังไม่สดใสนะคะอยากให้บอนสีงามนะคะสีสวยเข้มสะใจกิ่งก้านแข็งแรงดีนะคะต้นอวบนะคะแถมหัวในดินค่ะก็หัวใหญ่ๆนะคะด้วยสิ่งนี้กันเลยค่ะเราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ สูตรเร่งการเจริญเติบโต
เร่งการติดดอกออกผล แถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาติ เพื่อนท่านไหนนะคะ รักบอนสีนะคะ อยากให้บอนสีนะคะ กัดสีเร็วสะใจ สีสดใสนะคะ เข้มตลอดทั้งปี ระเบิดรากระเบิดหัวนะคะทำให้หัวบอนสีนะคะ หัวในดินค่ะ หัวใหญ่โตเร็วแบบง่ายๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์หลักจ้าหัวใจของงานครั้งนี้เลยนะคะ อะไรคะแม่ก้อยขานี่ก็คือ ปูนแดงเลยจ้า ปูนแดงกินหมากของคุณยายกันเลยนะคะ ปูนแดงทำมาจากอะไรคะแม่ก้อยขาปูนแดงทำมาจากขมิ้นนะคะ แล้วก็เปลือกหอยเผารวมกันนะคะ จนเป็นสีแดงๆอย่างนี้เลยนะคะ ปูนแดงค่ะ ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีแถมยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงแบบธรรมชาตินะคะ เพี้ยไฟไรแดงค่ะ รักษาโรคพืชได้ แถมยังเป็นปุ๋ยแบบง่ายๆนะคะ ด้วยปูนแดงกินหมากของคุณยายกันเลยนะคะ เพื่อนท่านพริกค่ะ
ปลูกไหน
ปลูกพริก ไม่ได้กินสักทีค่ะแม่ก้อยขาพริกเกิดอาการพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งพริกใบหงิกใบงอนะคะท่านไหนปลูกบอนสีค่ะบอนสีช่วงนี้ค่ะแม่ก้อยขาทำไมมีอาการใบจุดๆตรงกลางหรือปลายใบไม่ไหม้นะคะ
เพื่อนคะ
นี่แก้ง่าย ๆ ด้วย ปูนแดงกันเลยนะคะ เพื่อนท่านไหนนะคะ ปลูกกล้วยไม้รักกล้วยไม้ค่ะ กล้วยไม้ช่วงนี้มีอาการโรครากเน่าโคนเน่านะคะ กล้วยไม้ของหนูบางต้นค่ะแม่ก้อยแบบหักคอหักไปจากที่ลำต้นนะคะ มีอาการแบบบวมน้ำเรียกว่ารากเน่าค่ะเพื่อนๆจ๋าหรือกล้วยไม้บางต้นนะคะมีอาการใบจุดๆดำๆนะคะว่าโรคเน่าดำเพื่อนๆท่านไหนนะคะ
เราเรียก หลักนะคะ
ปูนแดงนะคะ เพื่อนๆที่เพื่อนๆนะคะ ตัดแต่งกิ่งต้นไม้นะคะ หรือจะทำต้นไม้เพื่อขยายพันธุ์นะคะ เราตัดแต่งปุ๊บนะปูนแดงค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆก็ต้อยไปจุดที่ เพื่อนๆตัดนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเชื้อราเชื้อแบคทีเรียนะคะ คือไม่ให้ต้นแม่เขาเน่าอะค่ะเพื่อนๆทำอย่างนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ
ท่านไหน
นี่สั่งหัวบอนสีนะคะเพิ่งสั่งมานะคะ นี่แม่ก้อยเพิ่งสั่งมาค่ะเพื่อนๆถุงนี้ร้อยกว่าบาทค่ะไม่ถึงสองร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆหัวมาแล้วนะคะ หัวบอนสีนะ เพื่อนๆก็มาล้างนะคะ เพื่อนๆทำยังไงคะแม่ก้อยขาเนี่ยปูนแดงดีจริงๆแล้วก็ใส่ไปในน้ำสะอาดค่ะเพื่อนๆล้างให้เอาดินออกพอประมาณก่อนนะคะ แล้วเราก็เอาน้ำนี้นะคะ ไปทิ้งนะคะ ก้อยล้างนะคะ หัวบอนสีที่แม่ก้อยสั่งมาเรียบร้อยแล้วเนาะ การเชื้อโรคเชื้อราแบบง่ายๆเลยค่ะ ตักลงไปเลยนะคะหนึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆและเราก็แช่หัวบอนสีไว้นะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนะคะนำไปผ่าเพื่อปลูกนะคะ หรือจะปลูกเป็นหัวได้ตามสะดวกเลยค่ะปูนแดงก็ดีกันอย่างนี้เลยนี่เมื่อแช่น้ำปูนแดงครบครึ่งชั่วโมงนะคะแม่ก้อยก็ล้างพร้อมนะคะ ตากลมนิดหน่อยค่ะ พร้อมเตรียมหั่นซอยนะคะ ปลูกบอนสีกันเลยนะคะ หัวบอนสีถุงนี้นะคะ แม่ก้อยได้อยู่ที่นะคะยี่สิบเจ็ดหัวนะคะเพื่อนๆว้าวร้อยกว่าบาทเอง นี่ก็คือยาพารานะคะมียาพารานะคะ
เพื่อนครับ
สามารถใช้ยาแอสไพรินได้นะคะ ในยาพารานะคะเขามีกรดตัวหนึ่งนะคะ เราเรียกว่ากรดซาลิไซลิกช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะ ต้นไม้พืชผักไม่งามมีอาการใบเหลืองใบจุดใบด่างในยาพารานะคะ ที่มีกรดซาลิไซลิกนะคะ เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้กับต้นไม้พืชผักได้ทุกชนิดให้ไม้ดอกไม้ประดับนะคะ
ทำ
ไม้ดอกนะคะ ไม่ว่าจะลาบหรือกล้วยไม้นะคะ
เป็น
เมื่อบานแล้วนะคะ ไม่แห้งโรยสำหรับน้องบอนสีนะคะ
ง่าย
จะทำให้บอนสีของเรานะคะสดใสสดสวยนานก้านแข็งแรงดีจ้าดื่มชูกำลังนะคะผงชูรสจ้าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ
สี ค่ะ
ไข่หนึ่งฟองค่ะ มะนาวนะคะ เกลือค่ะนี่มะนาวนะคะแม่ก้อยฝานมาเรียบร้อยแล้วนะคะเปลือกไข่ค่ะเปลือกไข่นะคะเพื่อนๆก็ไปตำให้ละเอียดเลยนะฟองสิบฟองนะคะตามสะดวกเลยนะคะแม่ก้อยตำเปลือกไข่มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ
เปิด
รากระเบิดหัวนะคะระเบิดสีนะคะทำให้กิ่งก้านน้องบอนสีแข็งแรงดีนะคะต้นอวบนะคะบอนสีไปแล้วค่ะแม่ก้อยขายอยากให้สารอาหารทั้งหมดนะคะลงไปที่หัวน้องบอนสีนะคะน้องบอนสีของเราจะได้หัวใหญ่ๆนะคะนี่คืออะไรคะแม่ก้อยนี่ก็คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทำมาจากอะไรคะแม่ก้อยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทำมาจากนะคะไข่นะคะผงชูรสน้ำปลากะปินะคะแล้วก็หอมแดงแล้วก็กระเทียมค่ะตามรวมกันนะคะเพื่อนๆจ๋าแล้วก็หมักไว้เจ็ดวันสิบสี่วันนะคะเพื่อนๆก็จะได้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะสีแดงๆแรงฤทธิ์กันอย่างนี้เลยนะคะเราจะเรียกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแบบง่ายๆนะคะเรียกว่าเป็นปุ๋ยเปลือกไข่ปุ๋ยไข่แบบพิเศษค่ะซึ่งจะมีโปรตีนที่หมักและเมื่อย่อยสลายนะคะเขาจะกลายเป็นกรดอะมิโนเล็กๆนะคะเรียกง่ายๆว่าจะกลายเป็นไนโตรเจนค่ะเรียกว่าจะเร่งรากระเบิดรากระเบิดหัวกันอย่างง่ายๆทำให้หัวบอนสีหัวใหญ่ค่ะและยังอุดมไปด้วยนะคะวิตามินกำมะถันโซเดียมและโพแทสเซียมค่ะโพแทสเซียมสำคัญมากๆนะคะทำให้หัวบอนสีหัวใหญ่จะทำให้สีบอนสีของเรานะคะสีสวยแจ่มชัดตลอดยังมีแมกนีเซียมและธาตุเหล็กค่ะเพื่อนๆ
ปลูก ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นน้ำซาวข้าวค่ะ
เร่งเขียวเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะระเบิดตาข้างนะคะเปิดตาดอกพืชกันแบบง่ายๆเร่งเขียวโตเร็วทันใจค่ะเทียบง่ายๆว่าจะเป็นอะไรคะแม่ก้อยค่ะเทียบเคียงกับปุ๋ยสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะคะบำรุงได้ทุกส่วนเลยค่ะวิธีทำทำยังไงคะแม่ก้อยค่ะก็คือข้าวค่ะข้าวหนึ่งถ้วยอย่างนี้นะเพื่อนๆก็แช่ไปในน้ำอย่างนี้นะคะแช่ไว้หนึ่งคืนค่ะก็จะได้ น้ำซาวข้าวง่ายๆอย่างนี้กันเลยนะคะเริ่มกันเลยนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋านี่ยาพารามาเลยค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆมีแอสไพรินเป็นซองนะคะหรือมียาทันใจนะใช้ได้เช่นกันเลยนะคะเคล็ดลับจากสวนดังเลยค่ะนี่เพื่อนๆยาพาราค่ะใส่ลงไปเลยนะคะใส่ลงไปในน้ำซาวข้าวนะคะเพื่อนๆไม่มีน้ำซาวข้าวนะใส่น้ำสะอาดธรรมดานะน้ำสะอาดมานะคะหนึ่งลิตรหรือสองลิตรนะคะใช้ได้เลยนะปูนแดงมาเลยค่ะปูนแดงกินหมากของคุณยายนะคะเราตัก
นะจ๊ะ แดงนะคะ
หนึ่งช้อนนะคะเพื่อนๆค่ะ หนึ่งช้อนค่ะละลายลงไปในน้ำเลยค่ะ เพื่อนๆไม่มีน้ำเป็นขันแบบแม่ก้อยนะคะใส่ขวดน้ำสะอาดได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆแมลงสัตว์กัดต่อยค่ะทาด้วยปูนแดงเลยค่ะลดอาการบวมได้นะคะเพื่อนๆค่ะที่มี ลูกน้ำยุงลายนะจากเราปลูกน้องบอนสีเนาะเราจะใช้นะคะชามรองน้ำที่ก้นกระถางกำจัดลูกน้ำยุงลายนะคะด้วยน้ำปูนแดงอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใส่ไปที่น้ำรองก้นกระถางน้องบอนสีของเราค่ะเพื่อนๆ
นะคะ นะ เมื่อเราได้น้ำปูนแดงนะคะสีแดงๆแรงฤทธิ์อย่างนี้นะคะ
เราก็ทิ้งไว้นะคะหนึ่งคืนนะคะรอให้น้ำปูนแดงค่ะสีใสๆและเพื่อนๆ
นะคะ
ไม่ต้องรอให้ถึงหนึ่งคืนนะคะ ไปจ้าน้ำปูนแดงค่ะจากสีแดงๆอย่างนี้นะคะเพื่อนๆว้าวตอนนี้ค่ะใสแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋าสำหรับเพื่อนๆที่ทำใส่ขวดนะคะ นี่เลยจ้านี่ก็จะใสปิ๊งอย่างนี้เลยค่ะนี่ใสปิ๊งเช่นกันนะคะสามารถฉีดพ่นน้องบอนสีนะคะหรือฉีดพ่นที่ต้นไม้พืชผักทุกชนิดช่วงเช้าและเย็นๆค่ำๆได้เลยนะคะช่วงที่ต้นไม้นะคะแตกยอดแตกใบใหม่นะคะใบใหม่ของพืชจะอ่อนแอมากๆนะคะเราฉีดพ่นนะคะสูตรนี้ที่ยอดไม้ยอดใบต่างๆของเราทำให้ใบน้องบอนสีนะคะแข็งแรงนะคะกิ่งก้านแข็งแรงดีนะคะต้นอวบจ้าแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำน้ำปูนแดงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะค่ะแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำปุ๋ยแห้งนะคะเป็นปุ๋ยเปลือกไข่นะคะบำรุงพืชผักได้ทุกชนิดนี่ก็คือเปลือกไข่นะคะที่แม่ก้อยตามละเอียดแล้วนะคะเพื่อนๆโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะระเบิดรากระเบิดหัวนะเร่งการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีใส่ผงชูรสลงไปนะคะหนึ่งช้อนอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เกลือนะคะเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักค่ะ แม่ก้อยผสมเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าวิธีใช้ใช้ยังไงคะแม่ก้อยขาเราโรยที่หน้าดินนะคะดาละครั้งนะคะกระถางเล็กๆนะคะโรยปุ๋ยเปลือกไข่สูตรพิเศษนะคะหนึ่งช้อนชาต่อหนึ่งกระถางนะกระถางใหญ่ๆหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะวิธีใช้ด้วยกันเลยค่ะสำหรับสเปรย์นะคะฟอกกี้ที่ฉีดพ่นนะคะขนาดหนึ่งลิตรนะคะใส่น้ำสะอาดลงไปแล้วนะคะครึ่งหนึ่งนะคะเพื่อนๆน้ำปูนแดงค่ะกันเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดีนะคะเราใส่น้ำปูนแดงลงไปค่ะเพื่อนๆยังไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยนะคะไล่เพลี้ยไฟไล่แดงได้นะคะน้ำปูนแดงค่ะน้ำใสนะคะใส่ลงไปนะคะครึ่งแก้วนะคะ ยาพาราค่ะเพื่อนจ๋าใส่ลงไปนะคะหนึ่งเม็ดนะคะมีแอสไพรินนะคะใส่ลงไปนะคะหนึ่งซองนะโซเดียมกลูตาเมตนะคะหนึ่งช้อนชาค่ะเพื่อนๆระเบิดรากระเบิดหัวนะคะเร่งการแตกรากฝอยได้เป็นอย่างดีนะคะมีเพื่อนเกษตรที่น่ารักนะคะหลายท่านนะคะถามนะคะแม่ก้อยขายอยากให้บอนสีนะหัวในดินหัวใหญ่ๆนะคะทำยังไงคะเพื่อนๆต้องเร่งการแตกรากฝอยนะคะของน้องบอนสีนะคะก็คือโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยค่ะ รากฝอยเยอะนะคะเขาก็จะหากินเก่งค่ะหัวบอนสีของเราก็จะหัวใหญ่ค่ะเพื่อนๆมะนาวจ้าเพื่อนๆจ๋าหนึ่งซีกง่ายๆงามทั้งสวนเป็นทั้งปุ๋ยและยาไล่แมลงนะคะ หอมหอมหอมอ่อนกดนิดๆนะคะกัดสีน้องบอนสีได้ดีจ้าจ้านี่ทำให้น้องบอนสีนะคะใบใหญ่ใบกว้างโตเร็วค่ะเครื่องดื่มชูกำลังเลยนะคะ ช่วงที่อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะเครื่องดื่มชูกำลังช่วยได้ค่ะต้นไม้จะฟื้นฟูตัวได้เร็วมากๆค่ะหนึ่งฝาค่ะไหนนะคะมีน้ำซาวข้าวนะคะเติมน้ำซาวข้าวลงไปได้ด้วยนะเลี้ยงเขียวกันอย่างง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ฟอกกี้เลยค่ะมีเพื่อนเกษตรหลายท่านนะคะแม่ก้อยขาซื้อฟอกกี้ที่ไหนคะทำไมฟอกกี้ของแม่ก้อยใช้ทนทานนานปีนะคะนี่เลยค่ะเพื่อนๆจากเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ด้วยนะเนี่ยแม่ก้อยใช้แมสเก่าๆนะคะแล้วก็รัดยางเนาะเพื่อนๆดูนะแล้วก็หัวฟอกกี้นะคะเวลาเพื่อนๆไปหาซื้อเนาะก็ดูที่ลักษณะคล้ายๆของแม่ก้อยนะคะเพื่อนๆอย่างนี้เลยนะ
แล้วจ้าเพื่อนๆจ๋านี่เคล็ดลับง่ายๆเลยนะคะทำให้น้องบอนสีนะคะสีสวยสะใจกัดสีเร็วนะคะกัดสีเร็วเต็มใบกันแบบง่ายๆด้วยสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฉีดพ่นเลยนะคะเพื่อนๆจ๋า พ่นเลยนี่อีกต้นหนึ่งค่ะแต่ละแม่กุสุมานี่เพื่อนๆนี่แม่ก้อยให้เพื่อนๆดูเคล็ดลับนะเอาไปทำใช้กันนะเนี่ยตัวบล็อกเนี่ยอะไรคะแม่ก้อยขาตัว
ตัวบล็อกกลางถาดของของพิซซ่านะคะเพื่อนๆจ๋าไม่ต้องโยนทิ้งนะเพื่อนๆเอามาล็อกล็อกเนี่ยล็อกล็อกน้องบอนสีน่ะที่น้องบอนสีเนาะ ก้านใหญ่ๆสูงๆเนี่ยค่ะล็อกอย่างนี้เลยกดลงไปในดินเนี่ยก็จะล็อกให้น้องบอนสีนะ เขาแข็งแรงค่ะนี่ ต้านทานลมได้ดีค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ แกนพิซซ่าเนาะไม่ต้องทิ้งนะคะเพื่อนๆจ๋าว้าว ต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ใช้ได้เลยค่ะเพื่อนๆนี่แต่ละแม่กูจะมานี่ผ่าหัวบอนสีค่ะเป็นเศษเล็กๆนี่แม่ก้อยก็มาโรยไว้ฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าแห้งใช้ยังไงคะแม่ก้อยขาง่ายๆเลยค่ะ นี่ตักเลยค่ะ หนึ่งช้อนนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้นะคะต่อหนึ่งกระถางได้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าระเบิดรากระเบิดหัวนะคะเร่งการแตกรากฝอยนะคะเป็นปุ๋ยแห้งแบบง่ายๆค่ะเป็นปุ๋ยที่อ่อนโยนค่ะเพื่อนๆค่ะโรยไปรอบๆขอบกระถางอย่างนี้เลยค่ะอาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆจ๋าหรืออย่างน้อยนะทุกสิบห้าวันนะคะเพื่อนๆโรยเลยค่ะเพื่อนๆค่ะโรยปุ๋ยเปลือกไข่เรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋ามีน้ำสะอาดนะคะราดน้ำสะอาดตามเลยนะคะหรือมีน้ำซาวข้าวสูตรนี้เลยจ้าน้ำซาวข้าวเนาะดีที่สุดค่ะน้ำซาวข้าวนี่สามารถราดรดต้นไม้พืชผักได้ทุกวันนะคะราดรดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่ใช่เพียงแต่บำรุงน้องบอนสีนะคะเพื่อนๆจ๋าบำรุงต้นไม้พืชผักได้ทุกชนิดเลยต้นไม้ไม่งามแก้อาการพืชใบเหลืองใบจุดใบด่างน้องบอนสีนะคะปลายใบไม่ไหม้นะคะโรครากเน่าโคนเน่านะคะเพื่อนๆจ๋าแม่ก้อยพาเพื่อนๆทำฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนค่ะบำรุงได้กับต้นไม้พืชผักทุกชนิดนะคะ
ไข่หนึ่งฟองนะคะ นี่ โปรตีนและแคลเซียมที่พืชผักต้องการค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเปลือกจ้าเพื่อนๆไม่ต้องทิ้งนะคะของดีค่ะป้องกันอาการนะคะติดดอกแล้วดอกสลัดหลุดร่วงค่ะกดอ่อนๆกดนิดๆค่ะดีต่อต้นไม้พืชผักเขามีกรดซิตริกและยังมีกรด
มะนาว มะนาว
เอ เอช เอ ค่ะเพื่อนๆจ๋า ขาโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะเราใส่ลงไปนะคะสองฝาค่ะเพื่อนๆค่ะ เกลือนะคะเสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักนะคะกันเชื้อโรคเชื้อรากำจัดหอยทากนะคะที่มาทางดินค่ะสิ่งนี้เลยค่ะ
ป้อง
หนึ่งช้อนชานะคะสีสังเคราะห์แสงนะคะเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีนะคะสีน้องบอนสีให้สีสวยแข็งแรงนะคะให้หัวน้องบอนสีค่ะหัวในดินค่ะหัวใหญ่นี่ค่ะเคล็ดลับนี่สูตรนี้เลยเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะสองช้อนนะคะหนึ่ง
นะคะ ทำ
เสร็จแล้วเราก็ตีส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆปูนแดงลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะ ใส่ลงไปค่ะครึ่งแก้วค่ะเพื่อนๆนี่เคล็ดลับนะคะบอนสีกิ่งก้านแข็งแรงดีค่ะกิ่งก้านไม่อ่อนไม่ย้วยค่ะเพื่อนๆมีน้ำซาวข้าวค่ะแม่ก้อยค่ะใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋ามาเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าฮอร์โมนไข่แบบเร่งด่วนนะคะผสมต่อน้ำยี่สิบลิตรค่ะเพื่อนๆแบ่งครึ่งเลยค่ะเพื่อนๆหนูมีน้ำซาวข้าวเยอะค่ะแม่ก้อยค่ะค่ะโดยเฉพาะน้องน้ำซาวข้าวสูตรนี้นะคะเราผสมนะคะเอสไพรินนะคะหรือยาพาราลงไปด้วยค่ะเพื่อนๆเราก็ใช้เลยค่ะก็มีแก้วก็ใช้แก้วเลยค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ปูนแดงกินหมากของคุณยายค่ะดีจริงค่ะพืชผักงามสวยค่ะเพื่อนๆหนึ่งแก้วต่อหนึ่งกระถางเล็กอย่างนี้เลยค่ะอโกนิมาค่ะเพื่อนๆจ๋าสุวรรณภูมิค่ะเพื่อนๆอโกนิมาแม่ก้อยขยายพันธุ์ไว้เยอะค่ะเพื่อนๆเขาโตเขาแตกพุ่มแบบเลยๆเนาะเราก็ตัดเขาออกมาขยายพันธุ์เลยค่ะเพื่อรักษาทรงพุ่มของเขานะคะนี่
นี่เลย เพื่อน กัดสีแบบง่ายๆเลยเพื่อนๆแล้วก็แทงหลอดใหม่ด้วยนะก็มีเยอะ ตาโลเลยค่ะไม่ได้ใช้แต่เพียงน้องบอนสีนะนี่ขยายพันธุ์ในน้ำเนี่ยแม่ก้อยก็ขยายพันธุ์ไว้เนี่ยเพื่อนๆดู โอ้ให้เพื่อนๆดูเลยเนี่ยโอ้รากตึมเลยนี่ชอบแสงแดดอ่อนๆในช่วงเช้านะคะแดดจัดไม่ชอบนะคะเพื่อนๆตารดเลยโอ้งามๆทั้งนั้นค่ะ ตารดเลยค่ะตะละแม่กูซูมานะคะ นี่นี่ดูเศษบอนสีเป็นเศษๆเพื่อนๆอย่าทิ้งนะโรยๆทางดินก็ติดนะคะก็โตนะเพื่อนๆนะ ตะละแม่กูสุมานกกระทานะคะ Pink Spot นะคะเรียกว่าอะไรซิงโกเนียม Pink Spot ค่ะเพื่อนๆจ้ะตารดเลยนี่ก็อีกออมหนึ่งค่ะเพื่อนๆซิงโกเนียมเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ ว้าวดูช้างเผือกใบบัวไปก้อยใหญ่มากค่ะทุกคน <laughs> เราขอการันตีความใหญ่ดูดูซะก่อนนี่ ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะกัดสีเร็วเต็มใบนะคะโอ้เพียบเพียบเพียบเพื่อนๆฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆพ่นเลยนะคะช้างเผือกใบบัว สหเดชะนะคะนี่ฉีดพ่นเลยค่ะกิ่งก้านแข็งแรงดีต้นอวบนะคะแต่กอสวยค่ะเพื่อนๆโอ้โหดู สหเดชะของแม่ก้อยฉีดพ่นเลยค่ะไปที่ก้านนะคะส่วนหลอดนะคะหลอดไหนที่ม้วนๆอย่างนี้เพื่อนๆเห็นไหมอยากให้เขาคลี่ใบไวๆนะเพื่อนๆนะ นี่ฉีดพ่นไปที่หลอดเลยค่ะ
รักกล้วยไม้ค่ะไม่ควรพลาดเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าโอ้สูตรนี้ดีมากๆฉีดพ่นเลยค่ะ
นี่ฉีดพ่นไปที่ทางดินวัสดุปลูกด้วยค่ะเพื่อนๆป้องกันเชื้อโรคเชื้อราป้องกันราน้ำค้างนะคะปลูกผักกินใบค่ะ อยากให้ผักกินใบสวยนะคะแข็งแรงนะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นสูตรนี้เลยว้าวพริกแม่ก้อยดกมากแก้อาการพริกเน่ากันแบบง่ายๆนะคะสูตรธรรมชาติเลยจ้าสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆสูตรนี้เห็นผลจริงอีกกระถางหนึ่งค่ะแดงวัววัวแดงค่ะเพื่อนๆจ๋า ฉีดพ่นเลยเพื่อนๆดูโอ้โหสูตรนี้นะ แตกกอใหม่ได้ดีมากๆว้าวตาละแม่กุสุมาค่ะน้องงามมากๆเพื่อนๆดูฉีดพ่นเลยค่ะเพื่อนๆโอ้โห นี่เน้นๆไปที่หลอดด้วยค่ะเพื่อนๆจ๋า
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยจ้าจนจบคลิปวิดีโอนะคะถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะอย่าลืมกด subscribe นะคะกดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะช่วงนี้ต้นไม้ไม่งามพืชผักไม่สวยไม่ติดดอกออกผลโรคแมลงลุมเยอะบอนสีสีไม่สวยนะคะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงมากนะคะอย่าว่าแต่ต้นไม้เนาะคนต้องรักษาสุขภาพเช่นกันนะคะบ๊ายบาย ไปก่อนนะคะทุกคนรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงแล้วดื่มน้ำอุ่นเยอะๆกันนะคะทุกคนไปก่อนค่ะ